ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน โอ้ เด็กน้อยมาอีสังเด้ หลายแท้วะ โอ้ มาซื้อกับข้าวบ่ เพ้ออันนั้นนะ โอ้ ผ้าก็เลื่อมไหม
ซูชิจากบาท
นี่เลยอันมีดก็ตัดนะ
เอาเข้าไป ผ้าก็เลี่ยม นี่ร่างไก่หมดแล้วบ่ เอามา
โครงไก่ก็มี
เออ เอา
โครงไก่
โครงไก่สักบาทนั่นนะ
25 จ้ะ
โอ้ย คือโครงเดียวไหม บ่เอาค่ะ โครงเดียว
ปีกไก่ก็มี
กิโลปีกไก่
มีไหมคะ
เออ เอาปีกไก่เลยค่ะ น้องแดงบ้านนากำลังปาดอยู่ค่ะ ปาดอะไรเนาะ
ไส้กรอกนะ
จ้ะ
ให้แดงมาเลย ปิ้งไก่อะไร มีข้าวเนาะ
ไส้กรอกกับต้มงัว
อันนี้ต้มจืดบ่
จ้ะ
ต้มจืด ต้มจืด
เขีย
มะเขือ แม่เจ้าเลยว่ามะเขือ โอ้ย ไปก็งงแม่ อันนี้คือน้อยแท้ 10 บาทบ่อีหล่า
จ้ะ
แม่มัน
กระเป๋ายาบ่
ยาอะไรอะ ต้มจืดมา
ทางนี้ก็ได้ค่ะ
เป็น 40
เป็น 20 บาทค่ะ
นี่หมกหน่อไม้บ่อีหล่า
จ้า หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้เนาะ
ก็ไปอยากเข้าห้องน้ำได้
ฮะ ไปเลยแม่ ไปแม่ให้พ่อมาขายดิ ไปแม่ ไม่ เออ ไปเลยไป มันกั้นบ่อยู่เด้ อันนี้แกงอะไรคะคุณพี่
แกงรวม
แกงรวมเหรอ จะต้มจืดหรือเอาอะไรดีวะ แกงรวม เอาแกงรวมดีไหม นี่ของค่อยนี่ คิดดิ
เป็น 40 จ้า พอดี
พอดีเลยบ่
จ้า เป๊ะ
โอเค สต็อปแลนด์ โอเค สต็อปแลนเนาะ
จ้า
แม้แค่2 นาทีเองน่าจะ8 นาทีไหม ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอคนก่อนก็ได้นะ ของเจ้าคือมาหน่อยแถบมื้อนี่นะ
มันเป็นบางวันจ้า
อ๋อเหรอ
บางวันมันก็หมดมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อบางวันก็แต่หน่อไม้ยังเยอะเนาะ
ของ จ้า
นี่แกงรวมหรือเอาต้มอันนั้นวะ เปลี่ยนใหม่ได้ไหม
ได้
เอาไปแก้มเนี่ย เปลี่ยนเอาตัวนี้ออก เนื้อบ่เนาะ เนื้อบ่ตักกระดุย
จ้ะ
โอเคค่ะ เอ
เหลือ
สองไอ้น้องอันนี้สองไอ้น้องบ่ตักกระดุย
คือสิเหลืออยู่นิดเดียวขนาดนั้นต้องเหลือไอ้สิเด้อ
ฮะ สองไอ้น้องบ่
ครับ ลูกอาลูกน้อง
ลูกไอ้ลูกน้อง
จ้ะ
เลิกทำเลย YouTube นะ เฮ้ยมาหาชิมกันเด้อ ว่าเลิกทำเลย YouTube นะ
ครับ
เป็นอย่างสิวขึ้นหนา
แต่ช่องยังอยู่อยู่
ฮะ
ถ้าจะกลับมาทำก็ได้
ได้ก็กลับมาดิ
เพราะว่าช่องยังอยู่
ก็กลับมาดิ เจ้าอย่าขี้ข้านไหม เจ้าเป็นคนขี้ข้านทำ YouTube นอกตักกระดุย ไป
ไปฮะ
ฝนจะตกหำแล้วเด้อผู้มืดมาแล้ว
ฝนจะตกค่ำแล้วยายว่า
ใช่ฝนจะตกหำแล้ว โอ้ยนั่นหลานเจ้าเป็นคนขับบ่บาดนี้
จ้า
โอ้เจ้าหัดให้เขาขับเนาะ โอ้โอเคสต็อปแลนด์ค่ะ ดีๆมากค่ะ ตักกระดุยจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเว้ยเราใช้สายตาเยอะเนาะ จัดระเบียบสังคมก่อนค่ะ กากหมูกากหมาก็เอามา มะนาวถุงละ10 บาทบ่
จ้า น้ำมันจะนี่เนาะมาฮะ
เอา ไป
นี่
คอยเบิ่งร้านเจ้าคือขี่สีขยันเนาะ
จ้า
แม่จ้าตลอดเลยวะ ตากระดุยเนี่ย จนเบิดไหม โอ้ ไม่มีอะไรจะอันนี้เลยเบิดเลย
นะมาเกินนะโอ้ไม่ได้ต้องออกแล้ว
ฮะ
ใส่เลย
จัดระเบียบสังคมก่อน จะไปฮอดไสน่ะ
ไปฮอดบ้านกกตูม
ไปฮอดบ้านมะนาวอยู่บ่
ไปฮอด
มาฮอดดอกเพราะว่าอันมันจะเบิดบ้านกกตูมเนาะ ฝนที่ตกห้ามเจ้าเด้ ฮะ
นะ
เออ ป้าเอิญไทยหลานก็ได้มาเถอะโอ้ฉัน <laughs> มาแล้วจังไดให้ตักกระดุยไปก่อนแหม ตักกระดุยคนขยันค่ะ ขายกับข้าวนี่อยู่บ้านจันเพนเนาะตักกระดุยเนาะ มาขายบ้านกกอกเด้อ ถ้าใครเจอก็แวะซื้อได้เนาะ FC เนาะ
จ้า
ควักมือเลยตามทางจอดไหม
จอดจ้า
โอเค สต็อปแลนด์ค่ะ ประมาณนี้
รู้สึกบังคับมันตรงเลงตรงเลง
ขอบคุณมากยาย
จ้า ไปเลยค่ะ
จ้า
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ไปเลยนะจ๊ะ คุณตากระดุยค่ะ อยู่บ้านจันเพนค่ะ กับข้าวของเราค่ะ นี่ ไปแล้ว เออ นี่ไง นี่ ไปแล้ว เดี๋ยวแกก็ใส่ไม้ค่ะ นี่บ้านแม่แย้มค่ะ น่ะฝนจะตกค่ะเนาะ ฝนจะตกแล้วเด้อ ทางเข้า อันนี้บ้านผู้ใหญ่ค่ะ มาถึงบ้านแม่แย้มแล้ว ปิ้งไก่เบิดแล้วเหลืออันเดียว เจ้าเอาเบิดไหม
อย่ารอ
ต้องอุ่นก่อนอันนี้
เอาส่งมา
ก็รู้แล้วมันเบิดแล้ว นี่เหลืออันเดียว นี่ค่อยยกถุงเลย เออ โอเคค่ะ สต็อปแลนแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายด้วยค่ะ